อะไรที่เป็นข่าวดีอะ แม้เรายังไม่ได้เอง เราเสพมันไปเรื่อยๆเราเห็นแต่ข่าวดีข่าวดีข่าวดีวันหนึ่งตัวเราเองอะค่ะจะรู้สึกว่าข่าวดีนั้นอะเป็นของเรา เราจะรู้สึกของเราเองอัตโนมัติมาก เวลาใครได้อะไรได้บ้านได้รถไปดูรถไปดูบ้านหรือถูกรางวัลทอง1 บาทหรือถูกลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่1โอ้โหคุณ เราฟินอะ เรารู้สึกแบบ ฟินอะมันบอกไม่ถูกอะ มันเหมือนเป็นเราอะค่ะมันฝึกจนมันเหมือนเป็นเราคุณเชื่อไหมในที่สุดเราก็ได้ข่าวดีแม้ว่าข่าวดีที่เราได้ไม่ได้เกี่ยวกับรางวัลที่1ไม่ได้เกี่ยวกับการถูกรางวัลได้ทองไม่ได้เกี่ยวกับออเดอร์แต่มันอาจจะเป็นรางวัลอะไรบางอย่าง ที่มันเรียกว่าความโชคดีเวลาเราอะค่ะมี moment ที่ดีอะค่ะใจมันสว่าง ครูถึงบอกคุณว่าวันนี้ทำไมครูถึงมีกลุ่มดันกันทำไมพี่รุ่งพี่ป่านถึงตั้งกลุ่มดันกัน พอเราไปดันให้เพื่อนเราจะมีความรู้สึกว่าทำไมเราเป็นคนแบบเจ๋งจังเลยพอเพื่อนมาดันให้เรา เราจะรู้สึกขอบคุณ พอต่างคนต่างรู้จักให้ซึ่งกันและกันจัดเวลาออกพลังงานนะคะมันล้อมรอบตัวเราอยู่ วันนี้เรามีพลังงานอะไรที่เป็นบวก เราอาจจะไม่ได้เหมือนคนอื่น เราอาจจะไม่ถูกหวยรวยเบอร์ไม่ได้รางวัล เราอาจจะไม่ได้ออเดอร์เยอะหรือเราอาจจะไม่มี อะไรเหมือนคนอื่นแต่ เมื่อพลังงานมันล้อมรอบตัวเราพลังงานนะคะมันจะจัดสรรสิ่งที่คู่ควรมาให้เราเสมอจำไว้นะคะ ครูบอกแล้วว่าครูไม่ปล่อยมือใครก็คือไม่ปล่อยมือ อันนี้พวกคุณต้องคิดเอาเองแล้วนะคะว่าคุณต้องการทำงานกับคนที่ไม่ปล่อยมือคุณไหม ครูชอบการบริหารงานของทีมครูมากเลย โอ้โห ทีมไหนที่บริหารงานแบบแม่ช่วยลูกลูกช่วยแม่ค่ะ ปังปุริเย่ แต่ทีมงานไหนที่แม่ไม่ช่วยลูกลูกไม่ช่วยแม่ทีมนั้นก็อย่างที่บอกค่ะ เราจะเห็นการทำงานหมดเลยค่ะจากการทำ research ในครั้งนี้ โคตรดีใจนะคะที่ได้เก็บ research ครั้งนี้โคตรดีใจเลยบอกตรง มันทำให้ครูรู้ว่าสินค้าครูแม่งเจ๋งมากอะ ไม่กองประเนินทนทึกกับคนใดคนหนึ่งคือแบบโอ้โห เป็นการบริหารงานของพวกคุณที่ยอดเยี่ยมมากค่ะนะคะครูถึงขั้นตกใจอะค่ะ นะคะแล้วเราก็มาคุยกันโอ้โห นะคะเพราะเราต้องทำ research ค่ะนะคะอย่างที่ครูบอกครูไม่เคยปล่อยมือใครอยู่แล้วนะคะครูจะทำ research แล้วครูจะวิเคราะห์เป็นรายคน ว่าเพราะอะไรว่าทำไม แม่ไม่ช่วยเหรอลูกไม่ช่วยเหรออ้าวเห็นแม่เปิดไป10 ทีแล้วทำไมลูกอย่างนี้เอาลูกอะไรแบบนี้ค่ะครูวิเคราะห์หมด เพราะการจะเติบโตของแบรนด์ไปสู่ระดับโลกไม่ใช่แค่สินค้าดีค่ะ ผู้บริหารต้องเก่งด้วย ผู้บริหารต้องบริหารงานเก่งด้วยครูผ่านการบริหารงานมา20 กว่าปีเป็นเจ้าของที่เป็นเจ้าของโรงงานที่มีคนงานหรือว่ามีลูกน้องเกินกว่า100 คน